เดี๋ยว แล้วผมถูกขโมยไปเชอร์แมนอยู่บนรถ
เชอร์แมนเหรอ
ไปขึ้นรถแจ้งความก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอที่รักที่รัก
ว่าไง
เราเจียงพี่ครับเมียของผม
ขึ้นรถเรา
อีเดน ขับช้าลงหน่อยได้ไหม ฉันท้องอยู่นะ
นั่งเงียบๆพี่ต่อเชียนเชียน ตายไปก็จบแล้ว
แย่แล้ว อีเดนอารมณ์ฉุนเฉียวสู้เหวินก็อยู่บนรถ
ทำไงดีรถของพวกเขาอยู่ไหน
ใจเย็นๆฉันรู้พิกัด
กลับไปไม่ได้แล้วผมทิ้งเขาไว้คนเดียว7 ปีผมต้องตายผมต้องตายผมต้องตาย
อีเดน อย่าโทษตัวเองเลยนะ เชียนเชียนไม่ได้โกรธนายเลยเขาเห็นใจนาย ฉันจำได้ก่อนนายพาเขาออกจากโรงพยาบาลเขาให้ฉันสอนเขาแต่งหน้าเขารักนายมากจริงๆอย่าทำเรื่องโง่ๆเลยเชียนเชียนก็คงอยากให้นายมีชีวิตอยู่ต่อไป
ผมไม่คู่ควร คนที่ตายควรเป็นผม สั่งเลยดีไหม
แซง เร่งอีกเร่งอีกเร่งอีก
ขอดูผมโชว์นะ